สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมมะละกอค่ะ ต้นไม่สูงค่ะ มีลูกตั้งแต่ สูงแค่หัวเข่านะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ สูงขึ้นไปบนนู้น เล็กมั่งใหญ่มั่งค่ะเพื่อนๆ เริ่มเหลืองแล้วค่ะนี่ จะได้กินสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะเหลืองแล้ว ปลูกกับดินค่ะไม่ได้ปลูกในล้อยางนะคะ มีลูกตั้งแต่ต้นยังเล็กๆอยู่ เลยต่ำแค่หัวเข่าค่ะ ปลูกกินเองค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องซื้อ ลูกนี้ใหญ่ <laughs> ใหญ่กว่าเพื่อน นี่คือเด็ดลูกทิ้งไปนะคะเพื่อนๆเนี่ย ขั้วนึงมีหลายลูกแล้วก็ตัดทิ้งเหลือลูกเดียวลูกเดียวค่ะ เนี่ย ดกเกินไปก็ไม่ใหญ่นะคะ เอาไว้กินสุกค่ะเพื่อนๆ เริ่มเหลืองแล้วลูกข้างล่าง ดกดีค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ ดกเลย ลูกเป็นก้อนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ